เฮ้ยทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นนะตั้งแต่เวล1ถึงเวล50แล้วเปลี่ยนผลกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ละป่ะทุกคนไปดูคลิปกัน โย่สวัสดีทุกคนครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลพี่นะครับอยู่ที่เวล22นะครับ เอา ดูเอาทุกคนดูเอาเฮ้ยเกินไปว่ะเอาละผมมาต่อดีกว่านะครับทุกคนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่พี่แบบหายไปนานแล้วกันนอนนะครับเนื่องจากว่าพี่ก็ติดธุระนิดนึงนะนิดนึง <laughs> นะครับผมโอเค ซึ่งวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่นะครับจะมาเล่นตั้งแต่เลเวล1นะครับแต่ว่าพี่เล่นนะครับตั้งแต่เลเวล1จริงนะครับแต่ว่าพี่เนี่ยลืมกดอัดนะครับ <laughs> ก็เลยมาอัดตอนเวล22แล้วนะครับทุกคนครับซึ่งบอกก่อนนะครับว่าพี่เนี่ยนะครับตั้งใจเล่นมากๆนะครับคือไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับบอกตรงนะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะสำหรับฟาร์มตั้งแต่เวล1นะฮะทุกคนครับมาดูว่าพี่เนี่ยฟาร์มตั้งแต่เวล22แล้วกันนะฮะ22ถึงเวล50เนี่ยพี่เนี่ยนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับผมโอ้โหพี่บอกเลยว่าเป็นการเล่นที่ สุดยอดจริงนะครับผมบางอันพี่ก็ยังไม่รู้นะครับก็ต้องแบบเป็นเด็กที่เคนนะครับผม บอกเลยว่า สุดจัดจริงๆนะครับ โอเคผมมาครั้งแรกเนี่ยนะครับพี่นะครับผมก็โชคดีหน่อยนะครับก็คือได้ เหมือนกับผู้เล่นนะครับผมใน map ช่วยหน่อยนะครับก็คือได้ ฆ่าตัวบอสลิงนะครับผมก็เลยข้ามเวลได้ดีหน่อยนะครับผม นะครับแล้วเรานะครับก็มารับ quest กันอีกนะครับผมเพื่อที่จะไปฟาร์มต่อนะครับก็คือผมอะนะครับผมจะไป ฆ่าบอสลิงนั่นเองนะครับพี่จะอัพแบบอัพไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงเวล50นะครับซึ่งเวล50เนี่ยพี่บอกเลยครับว่าพี่แบบ อยากลองดูนะครับตั้งเราเล่นเองอะทุกคนนะครับอาจจะมีการชลมุนกันหน่อยนะครับเฮ้ยครั้งนี้จะดีหน่อยนะครับผมก็คือเรามีแบบเหมือนกับว่าผู้เล่นในเกมอะคือเขามาฟาร์มด้วยนะพอเหมือนกับเราช่วยอะ นะครับผมเหมือนว่าเราตีไปด้วยมันก็ช่วยไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่ผมเล่นตอนนี้นะครับผมก็มีแผนชั่วร้ายนะตอนนี้ก็28แล้วแหละนะครับ ผมเห็นเรือแล้วผมอยากลองดูไงทุกคนแต่ว่ามันยังไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าตกทะเลไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะว่าพี่ยังไม่กิน ผลปีศาจนั่นเองนะครับผม <laughs> พี่บอกพี่ขโมยปืนขโมยเรือเขาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดีทุกคนพี่ว่าแบบพี่เบื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ไปดูเป็นผลปีศาจนะครับว่าเขามีอะไรมาขายบ้างนะครับสำหรับผลปีศาจนะ อยากซื้อแบบข้ามขั้นเลยทุกคน ไม่ <laughs> ได้ฟาร์มแบบฟาร์มง่ายใช่ไหม คนมีตังค์มันจะแบบดีหน่อยนิดนึงนะทุกคนนะ เรามาดูกันนะครับทุกคนครับมีผลกิโลนะฮะผลพัดลมปะผลระเบิดอู้หลายผลมากเลยนะทุกคนผลพระ ผลสั่นผลลาวา อุ้ยผลเสือผลมังกรเนี่ยผมอยากได้ผลเสือมากเลยนะทุกคน โอ้โหกี่ 3,000 Robux นู่นน่ะทุกคน <laughs> จนเกินนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับดีกว่านะครับคิดว่านะเราจะไม่รอดหรอก <laughs> จนขนาดนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราแบบไปหาแบบฟาร์มต่อดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาที่เราจะไปสุ่มผลปีศาจนะครับเวล50เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เวลที่28แล้วนะฮะขาดอีกเท่าไหร่ทุกคนขาดอีก23นะครับ23ก็จะครบนะฮะทุกคนครับ ตอนนี้เราหลงมาถึงไหนวะเนี่ย โอเค <laughs> ตอนนี้ผมแบบเหมือนทัวร์นะทุกคนครับตอนนี้ผมมันคุ้นๆเนาะเหมือนแบบไอ้ตรงแบบทหารเนี่ยทหารเรือปะ ใช่ไหม ผมว่าใช่ <coughs> โอ้โหเสียงแบบ อายาเสียงแบบสุดยอดมากเลยนะฮะทุกคน <laughs> เหมือนมาทัวร์ก่อนละกันนะทุกคนก่อนเราจะไปแบบฝากโอ้ยแรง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 ทุกคนเดี๋ยวพี่แบบ คือพี่มาหาซื้อนี่ก่อนทุกคน มาซื้อไอ้ดาบก่อนโอ้โห <laughs> มันแรงเกิน ผมเพิ่งรู้ว่าแบบผู้เล่นใหม่นี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โห โคตรยากจริงเลยทุกคนกลับมาแบบ ที่เดิมดีกว่านะ <laughs> กลับที่เดิมดีกว่านะครับรับ quest เราก็ไปต่อกันดีกว่านะครับคิดว่าจะโอเคกว่านะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่แบบเล่นตั้งแต่เวล1นั่นเองนะครับผมพี่ก็อาจจะพูดแบบพูดผิดพูดถูกหน่อยนะครับตอนนี้ก็เวล33แล้วนะครับ บอกเลยว่าตัดเอาตัดเอาตัดเอาเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปยาวมากนะพี่บอกตรงว่ายาวแม่งโคตรโคตรเลยนะพี่บอกตรง แบบนี้แล้วก็ ตีรอบอสแล้วกันตอนนี้นะบอสยังไม่เกิดนะครับผมบอสของเกาะลิงนะ <coughs> มาละมาละ อุ้ยมีคนแบบ3คนเลยทุกคน มาพี่คิดว่าคราวนี้น่าจะเร็วเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันมีคนแบบมันมีผลปีศาจอะทุกคนเราไม่มีอะทุกคนที่เราดิ มาต่อเลยดีกว่านะฮะ เอากันเลยนะครับผม พี่จะโอเคอยู่นะ มาทีมาดี พี่แบบค่อยลอยทุกคนลอยเอาลอยเอาเราค่อยลอยเอา โอ้โหติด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  บอกเลยว่าติดตัวนี้มันแบบโอ้โหพี่ลองแล้วว่าติดมันอะไรแบบ ผลลาวา เอาดิ พี่อยากสุ่มแล้วทุกคนอยากให้ถึงแบบเวล50แล้วตอนเนี้ย อ๋อเซียนเซียนเซียน เอาดิ เหมือนเราเป็นตัวแบบ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อ้อยอัพก่อนอัพก่อน <laughs> อ้อยทุกคนครับ <laughs> โอเคผมปะต่อเลยดีกว่านะทุกคนครับ ตอนนี้นะครับพี่เวล34แล้วพี่ก็มาดูว่าพี่จะไปเกาะไหนต่อเกาะนั้นเรียกว่าเกาะอะไรทุกคนเกาะมีธงนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะนี้กันนะครับ <laughs> โอเคปะ เอ้ยทุกคนดูดิ เอ้ยมุมโคตรสวยอะ สวยจริงสวยจริงปะสำหรับ การเล่นนะครับผมครั้งแรกของเรานะครับเล่นแบบยาวๆเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ถึงได้แบบเรือแบบสวยจังนะพี่ปล้นเขามาอีกเหมือนเดิมนะทุกคน skill การแบบขับรถของพี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เอ้ยขับเรือดิโอ้ขับรถอะไรไม่ใช่ Free Fire นะโอ้ติดนะครับผมเราไม่ได้จับคอมนี้ประมาณ1 ปีทุกคนเกือบ1 ปีมารับ quest เลยแล้วกันเนาะนะครับผมถึงเกาะนั้นแล้วผมไม่แน่ใจว่าชื่อเกาะอะไรใครรู้ก็เมนบอกผมหน่อยแล้วกันนะ นะครับมานะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่ก็มีดาบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปรับ quest นะครับผมไปรับ quest กัน นั่นแหละไป มาผมเจอละนี่แหละ ตัวนี้แหละทุกคนตัวนี้แหละมาแต่พี่จะวิธีการแบบ ฟาร์มพี่นะพี่จะให้มันมาแบบ ว่าไงแบบ 5-1อะไรอย่างเงี้ยพอดีพี่ตึงเกินนะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ขี้โม้ไปเรื่อยนะครับจริงพี่ก็แบบไม่ค่อยเป็นหรอกแต่พี่แบบเป็นวิธีที่แบบเราจะทีเดียวมันจะโอเคแต่ว่าแบบ ถ้ามันแบบแรงนะทุกคนนะถ้าแบบมันมอนหรือว่าบอทตีแรงเขาเรียกบอทไหมตัวเนี้ย คือแบบพี่ฟาร์มเราก็จริงนะแต่มันแบบดูดีมันดูมันดีพี่โอ้ยมันแรงเกิน คือหลบแป๊บหลบแป๊บ คือมันแรงเกินเว้ยโอ้ยเบาๆแน่ เห็นใจคนแบบไม่มี <laughs> เห็นใจคนไม่มีผลวิสาหนะครับ เกี่ยวไหมน่าจะเกี่ยวแหละนะครับเป็นสายตรงสายเติมผมว่า เอาดีเอาดีเจอสเต็ปผิว จัด ผิวจัดดู มาดิมาดิ มา ไกลละไกลละได้ละทุกคนคราวนี้แหละของจริงของจริง ให้แบบนี้ผมว่าดีนะ ได้ เอาเรื่อง เวล34เราโอ้โห รอหรือเปล่าเนี่ยคุณดู มันตีแรงอย่างวะทุกคน เอาดิมาดิได้อยู่ได้อยู่ เอาดิ มา เรื่องครับ ตายไป2แล้วจังหวะนี้ มาดิ มาดิครับน้องๆขาดอีก4คนขาดอีก4ขาดอีก4จะครบ quest ครั้งแรกของเรานะครับในเกาะใหม่นะครับ <laughs> มา ดี พี่ต่อให้หมดนะแต่พี่น่าจะตายเลย <laughs> ดูเลือดดูเลือดเรียบร้อย เฮ้ยมันเกินอะทุกคน เกาะหนวดอะไรเกาะหนวดดำเหรอโอเคทุกคนครับเดี๋ยวขอตัดภาพนะ ครับเราก็เวล50แล้วนะครับซึ่งพี่เนี่ยครับผมก็เล่นแบบว่ายังไงทุกคน <laughs> เล่นใหม่เลยนะครับบอกเลยเป็นอะไรที่แบบพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะทุกคนแบบโอ้โหดีมากๆเลย <laughs> ดีมากหรือเปล่ารู้กับสำหรับมือใหม่นะทุกคนโอเคครับเมื่อเราถึง50นะครับผมก็คือเวล50แล้วเนี่ยเราก็สามารถสุ่มผลปีศาจได้นะครับซึ่งผลที่ผมใช้เนี่ยเป็นผลบาร์กี้ใช่ไหมทุกคนซึ่งผลบาร์กี้เนี่ยผมไม่ได้สุ่มเองฮะเพราะว่า มีแบบยังไงอะคือคนแบบ คนใน map เขาสุ่มแล้วเขาให้ผมไม่รู้ตอนนั้นไงว่าเป็นผลบาร์กี้ไงผมบอกเลยคุณดูผลบาร์กี้เป็นผลที่แบบโหยน่าจะเก็บไว้ฟาร์มที่แบบเมืองบาร์กี้มั้งทุกคนใช่ไหมเกาะบาร์กี้ใช่ไหม ทุกคนดูนี่นะแม่งกดต่อยยังกดไม่ได้เลยนะดู skill <laughs> แค่นี้ทุกคนแล้วก็รอโอ้ผมว่าแบบตายผมไว้สำหรับฟาร์มไม่ตายแน่นอนนะฮะผมว่านะครับเอาครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยจะได้เป็นอะไรนะครับทุกคนครับ พี่ก็แบบสุ่มครั้งแรกนะรหัสแรกด้วยนะฮะรหัสแรกของเรานะครับจะเป็นอะไรนะทุกคน เอ้ยอะไรวะเนี่ย ป่ะทุกคนครับได้เวลาแล้วที่เราจะไปสุ่มกันนะครับทุกคนให้กำลังใจพี่หน่อยแล้วเฮ้ยโอ้โหขนแสง สาธุนะโมตัสสะโอเคมา ทุกคนได้เวลาสมควรควรสมแล้วแหละ นะครับมา ไม่ต้องมีสูตรมีรอเลอะไรทั้งสิ้นนะฮะทุกคนครับ โอเค50เวลแล้วนะครับ 31,122 นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้อง 32,000 เปล่าวะ ใช่ไหม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 11,000 โอ้โหขาดอีกแล้วทุกคน ให้ตายแต่รูเบิล นี่ขาดเหรอครับเนี่ย ขาดไหม น่าจะขาดนะผมว่า 32,000ไงผมว่าละ ไอเกมไม่เป็นไรครับตอนเดี๋ยวเราแบบครั้งเดียวทุกคนครั้งเดียว ได้เลยได้เลย 32,000นะครับ ว้าทุกคนครับงั้นให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับแต่พี่จะไปตีของอะไรกันไหนๆก็มาถึงตัวนี้ละ อ๋อกดผิดกดผิด บอกเลยนะครับว่าการแบบว่าที่เล่นแบบ ทำเองทุกอย่างนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โหพี่บอกเลยว่า โคตรยากเลย <laughs> ยากสำหรับพี่รู้นะทุกคนแบบเป็นมือใหม่นะฮะ เล่นในคอมแบบเพิ่งเล่นด้วยนะทุกคนแบบโอ้โหมาตีบอสเลยดีกว่า King of Star มา อันดับแรกเลยฮะ ดาบอูเด้งคู่ ไม่ใช่แล้วทุกคนดาบเด้งคู่ เฮ้ยมันก็แรงกันนะทุกคน29ละเดี๋ยวจะเปิด skin ที่2ละ มาดีเนาะเอ้ยพี่แบบไอตัวเนี้ยมันเป็นแบบ skin ล็อกไหม โคตรเบื่อตัวนี้แหละแม่งล็อกเราทีแบบ กลับมาดิ กลับมาดิครับก็โอ้ยพี่มันเปิดเร็วจังวะ มันเร็วมากนะทุกคนเกือบตายอะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปใช้ skill แบบ หลบหลีกอะ ตีบอสตัวนี้นะครับพี่แบบอะไรไม่แบบบาร์กี้จ๋าไม่ช่วยเลยเนี่ย ไหนพี่จะลองดูบาร์กี้นะทุกคนครับ บาร์กี้ช่วยเราได้หรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อยู่ เฮ้ยพี่จะตาย จะตายจะตายจะตาย โอ้โห มาบาร์กี้ต้องมาละ บาร์กี้หมัดบาร์กี้ ไม่ได้วะ <laughs> ยิงก็ได้วะทุกคนโอ้ยแบบอะไรที่แบบ โคตรแบบจะฟริกซิบ้าเลย กับการเล่นครั้งแรกของเรา เอ้ยหลบหลบหลบมันจะตายว่ะแม่งตีแรงใช่ไหมเลยของ เนี่ยโดยเฉพาะแบบตัวเนี้ยทุกคนแบบมันเหมือนล็อกตัวไว้อะ เปิดสตันอะไรเงี้ย เกี่ยวไหมเกี่ยวอยู่วะ <laughs> ผมว่าน่าจะเกี่ยวอยู่เฮ้ยมีคนมาช่วยคนมาช่วย ใช่ไหมนั่นไงผมว่าแล้วมีคนมาช่วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรา โอเคครบแล้วนะครับโอ้โหเวลเพิ่มมาแบบ สุดจัดเลยเนี่ย โอ้โหผลน้ำแข็งแล้ววะ อยากใช้ผลน้ำแข็งดูบ้างนะ โอเคมาทุกคนได้เวลาละสงสัยเขาคงสงสารเรานะอะ เฮ้ย เกินมันจะมาเอาค่าตัวอะไรของผมเนี่ย ดูดิทุกคนตอนนี้แบบ โอ้โหมันมีแต่หลักล้านนะมันมาเอาอะไรของผมเนี่ยผมเวล52เอง เกินรังแกกันเกิน อย่าให้ผมได้ผลดีแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอารหัสตึงๆมาให้น้องโอ้โหโว้โว้โว้โมจิตื่นพอดี ป๊าด คือสุดแท้ว่ะเฮ้ยพอพอพอผมขอสุ่มก่อนใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม ผมรู้ว่าโหด ผมรู้ว่าตึงใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ฟันแม่งเลยทุกคนเดี๋ยวยิงก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเจอมือไปยิง โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับทุกคนซึ่ง เราเนี่ยนะครับก็ แบบว่ามาสุ่มเลยดีกว่า <laughs> ซึ่งบอกก่อนนะครับพี่ไม่เคยแบบมาสุ่มเองมากนะไม่เคยสุ่มเลยนะไม่เคยเล่นด้วยนะครับทุกคนครับเคยแต่แบบรีวิวแจกโค้ดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหโมจิตื่นใช่ไหมคือเรื่องโมจิตื่นวะตอนเนี้ย ตื่นแบบเท่อะเปิดฮาคีเดี๋ยว พอละครับ อะไรของมันวะนะ โอเคมานะครับทุกคนครับได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วทุกคนปะ โอเค มาครับมาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรนะฮะ สำหรับครั้งแรกของเรานะครับทุกคนไป let's go เดี๋ยวไรครับ ได้ผลละ ได้ผลละ เดี๋ยวเราจะ ดูกันนะทุกคนครับ ยังไงโอเคมุมนี้แล้วกันเขาจุดๆกันอยู่ว่าน่าจะ เฮ้ยเฮ้ยผลมืด โอ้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  โอ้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  save ครับน้อง save ครับน้องเฮ้ย ผลมืดเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องทุกคนเอาเรื่อง ผลมืดอุ้ย ผมบอกเลยโคตรดี ดีกว่าตัวนี้อ่ะโคตรดีใจอ่ะเอาจริง เฮ้ย มาว่ะทุกคน มันลุ้นอย่างนี้นี่เองแบบรหัสที่เราเพิ่งเล่นเนี่ยมันลุ้นอย่างนี้นี่เองเว้ยแต่มันแบบอุ้ยตึงจริง ได้ผลด้วยว่ะโอ้ทุกคนได้ของจริงว่ะ อะไรโอ้ตูมตามยังไม่เสร็จอีกบน โอ้โหอะไรครับเนี่ย ข้างบนมันยังไม่เสร็จกันอีกวะ โอ้ยนี่ครับทุกคนเราได้ผลมืดมานะครับเฮ้ย บอกเลยเป็นโคตรก๊อต ไอ้น้องอยากลองของป่ะ หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดเบรีครับ โอเคทุกคนครับเราได้แล้วนะฮะสำหรับผลแรกเนี่ยเป็นผลมืดเนี่ยทุกคนครับผลแห่งความมืดเฮ้ย ทุกคนคิดเอาดิเฮ้ยผมแบบ ไม่รู้เลยแต่ผมดีใจ <laughs> ผมดีใจจริงเว้ยรหัสดีผมแบบว้าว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  โคตรสุด โอเคครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบที่52นะครับทุกคนครับเป็นเวล52แล้วกันเนาะนะครับแล้วเราก็ได้แบบ ได้ผลมืดด้วยนะครับทุกคนว้าวเดี๋ยวผมจะใช้ผลมืดนี่แหละเดี๋ยวใช้ผลมืดนี่แหละทุกคนครับ <laughs> โอเคครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคนพี่ก็ต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยครับผมที่รับชมเราจนจบนะสำหรับของที่รู้นั่นเองนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยสำหรับวันนี้ก็ถือว่าไม่เร็วนะไม่เร็วมากนะทุกคนครับ นะครับพี่ว่าจะใช้ผลมืดฟาร์มน่าจะโอเคหรือเปล่า น่าจะโอเคนะผมว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับทุกๆ50เวลเราจะเปลี่ยนผลปีศาจกันนะแล้วก็มาสุ่มผลปีศาจดูนะว่า มันจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนครับสำหรับโลกหนึ่งของเรานะครับตอนนี้พี่เวล52แหละนะครับ ครั้งต่อไปก็เราจะมาในเวล100นะครับเวล100นะครับผมเนาะนะครับ บอกเลยว่าโหมาดิ เฮ้ยผมตีกับคนนี้ได้เหรอ ตีได้ปะ ตีไม่ได้อะเวลมันเพิ่งตายเหรอน่าจะเพิ่งตายอะผมว่า โอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมคลิปของเรานะครับผมสำหรับของฟิรุนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปกับผล มืดนะครับโอ้โหบอกเลยว่า โคตรดีนะ <laughs> บอกเลยว่าโคตรดีจริงนะครับทุกคนครับโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะครับจุ๊บๆ